ก้อนหินแม้ก้อนเล็ก ย่อมจมน้ำได้ฉันใด บาปแม้เพียงเล็กน้อยที่บุคคลผู้มีคุณความดีน้อย ปกติมีชีวิตอยู่ด้วยใจที่เศร้าหมอง บาปนั้นย่อมนำบุคคลไปสู่อบายได้ฉันนั้น ตรงกันข้าม ก้อนหินแม้ก้อนใหญ่ วางอยู่บนเรือก็อาจนำข้ามมหาสมุทรไปสู่ฝั่งได้ฉันใด บุคคลที่เคยทำผิดพลาดมาในอดีต เมื่อกลับตัวกลับใจได้ หมั่นสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา แล้วระลึกถึงบุญอยู่เป็นเนืองนิตย์ บุญนั่นเองย่อมนำบุคคลไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ฉันนั้น ทานบดีทั้งหลาย เพราะบุญมีอุปการะมาก เป็นเครื่องป้องกันภัยในอบาย นำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เป็นที่พึ่งทั้งโลกนี้และโลกหน้า องค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า หากบุคคลจะพึงทำบุญ ก็ควรทำบุญนั้นบ่อยๆ ควรทำความพอใจในบุญนั้น ทำบุญไว้แล้วเปรียบเสมือนมีขุมทรัพย์อันประเสริฐ ทรัพย์คือบุญจะติดตามตัวไปเหมือนเงาติดตามตัวฉันนั้น เพื่อไปเกิดในภพที่ดีเป็นคนมั่งมีสีสุขในชาติหน้า สรุปความว่า คนทุกคนควรทำบุญไว้ ผู้มีบุญมีอายุยืนยาว มีสุขกายสุขใจ สมดังสุภาษิตที่ว่า การสั่งสมบุญ นำสุขมาให้